ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อมือใหม่กันด้วยจ้า ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยในตอนนี้สำหรับพิธีกรสุดหล่ออย่างหนุ่มกันต์ กันตถาวร กับแฟนสาวนอกวงการอย่างพลอยอัยดา ที่ทั้งคู่นั้นคบหากันมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา หนุ่มกันและสาวพลอยได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่ทั้งคู่นั้นถือภาพอัลตราซาวด์การตั้งครรภ์ของสาวพลอย พร้อมระบุข้อความว่า ในที่สุด baby กันและพลอยก็ออกมาแล้ว ต่อไปจะเป็นป๊าป๊ามาม้าคนแล้ว ตอนนี้ยังไม่รู้เพศ เดี๋ยวไว้มาลุ้นกัน ดีใจและตื่นเต้นที่สุดในสามโลก หลังจากที่ปิดเป็นความลับมาสามเดือน
โอ้ยดูดิดิดิดูของนางดูของนาง พลอยอะไร พลอยอะไร อะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆ ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์สามรอบแล้วเนี่ย
บีมันไม่ตลกนะบี
ไม่ตลกเลย
เฮ้ย แคนเซิลบอกพี่แจนบอกบัวกูไม่ถ่ายละ อะไร นั่งก่อนเดี๋ยวช็อก เดี๋ยวกูช็อกเดี๋ยวเมียกูช็อกเฮ้ยพูดไม่ออกเลย กันกับพลอยมีเรื่องจะบอก เอ้ย
บอกเลยบอก บอกเลย
พลอยท้องแล้วไอ้ โชว์โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ
นี่
นี่ ต้องกล้องอยู่ไหนวะกูลืมไปหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
นี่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 
สองขีดฉันมาเลย
สองขีด
ดีใจอ่ะ
อันนี้ย้ำว่าชัวร์ ชัวร์แน่ๆ ชัวร์เพราะว่า
ชัวร์เพราะว่า เธอเป็นสาวพัน
โอ้นี่เรารอกันมาจะสองปี
เกือบสองปีเนาะ
เฮ้ย
ปีกว่า
รับรู้ไปพร้อมกันเลยนะวันนี้ กันกับพลอยกำลังจะเป็นพ่อเป็นแม่แล้วนะครับ ครอบครัวของกันตถาวรกำลังจะมีเบบีให้ เราได้มีความสุขแล้วก็เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยาเป็นป๊าป๊ามามาเฮ้ยเราเป็นป๊าป๊า
เธอก็เป็นแบบว่า
ผมเมื่อกี้เราทิ้งโทรศัพท์เลยนี่หว่า เออ